สวัสดีครับท่านที่ติดตามอยู่นะครับ และท่านที่ผ่านทางมานะครับ วันนี้เรามาเจอกับช่างเฟรมอีกแล้วนะครับนะวันนี้พาเข้าหลังบ้านนะ ดูพาชมเรือนะครับให้ช่างเฟรมพาชมนู่นนู่นเรือใหญ่นู่นไปไปพาไปชมเรือใหญ่เลยเด้
ดูเรือเมล์ก็เลย
อ่าดูเรือเมก่อนเรือเมเรือเมนะพาชมเรือนะนี่ครับ ให้ในช่างใหญ่พาชมเลยนะครับ ไปลากไปจากไหนเนี่ย
อันนี้พระสมุทรเจดีย์
โอ้โห
เจดีย์เอามาอยุธยา
อืม
เรือไม่สักมาลำนี้
เก่ามาก
เก่าเก่าก็ตะปูขย้ำด้วยทองเหลืองอะสมัยนี้ไม่มีแล้ว
โอ้ นี่ซ่อมเก็บไว้หรือซ่อมขาย
เก็บไว้ครับ
เก็บไว้
โอ้ขนาดนี้
<laughs> อ่า
ไม่ได้แล้ว
นะ
หายากครับ
หายาก หายาก นี่เรือเมนะครับ
เรือเม
รถไฟเรือเมลิเกตำรวจ <laughs> นะ
นี่จะดูนี่เรือมาก
โอ้แต่ทุนเรือมาดวันนั้นก็เพิ่งไปขนมานะครับ อ่าแต่วันนี้ช่างเฟรมพาชมเรือ อ่า สนใจก็ โทรมาได้นะครับ เออ
เดี๋ยวนี้จะซื้อมาเก็บไอ้ส่วนที่ขายก็มี
อ่า
ส่วนที่ขายก็สั่งมาได้ครับ
โอเค เอา เอาบอกบอกเบอร์หน่อยดิเผื่อ
ศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดสี่ห้าหกสี่หกศูนย์ครับ
อ่า อ่าศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดสี่ห้าหกศูนย์หกศูนย์
หกสี่หกศูนย์
โอ้หกสี่หกศูนย์
ครับ
นะ ใครสนใจเรือนะครับ ติดต่อได้ช่างเฟรม รับซ่อมรับทำนะครับ ซื้อซื้อซื้อขายด้วยนะครับ ทุกอย่าง เกวียนเกินมีหมดนะครับ หางหางเสือ
เออ
นะ นี่ใครสนใจจะเอาหางเสือไปทำป้ายชื่อนะครับ มีขายนะครับ เยอะเยอะของเยอะ
นี่อันนี้เรือมาด
นี่ โอ้โห นี่
อันนี้เรือเรือไอ
เรืออะไรนะ
เรือไอ
เรือไอแหมใส่แล้วก็สวยนี่มันกำลังวาดวาดแบบ
สมัยก่อนมันเป็นเครื่องเผาหัวสูบเดียว
อ๋อ
มันจะก่อนจะใช้งานก็ต้องเผาหัวก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าจะติด
ครึ่งชั่วโมง
ใช่
โอ้โห
มันจะเป็นเผาหัวเครื่องเผาหัว
เอออันนู้นอะไรเรือจำลองนู้นอะไรนน
ใช่เรือจำลอง
เออ
เรือเมกับเรือไอ
อ๋อเรือเมเรือไอ
อันนี้อันนี้หายากกว่าเรือเมเล็ก
อ๋อ
เรือมาที่ใหญ่มีเยอะแต่เล็กนี่หาไม่ได้แล้ว
หาไม่ได้ หายาก หายาก
นี่เขาจะทองเหลืองดุนไว้
อ๋อเป็นทองเหลือง
เป็นทองเหลือง
ทอง
นี่เป็นแผ่นเขา
อ๋อหมุดหมุดเนี่ยนะ
ใช่ดุนเอาไว้แผ่นนี้ก็แผ่นทองเหลือง
อืม ถ้าขัดก็สวย
แผ่นก็สวย
นะ
ต้องรอซ่อม
อ่า ก็เครื่องเครื่องก็มีนะครับ นะ ใครสนใจพวกเครื่องเรือ มี
เครื่องโอแท็ก
อ่า อ่าโทรโทรมาได้โทรมาถามกัน นะครับราคาก็ตกลงกันเอานะครับ ก็เป็น หลานๆนะครับเดี๋ยวจะเข้ามา ถ่ายบ่อยๆให้นะครับก็เดี๋ยวให้แบบอะไรเป็นรูปเป็นร่างขึ้นอีกนะครับตอนนี้มาดูขนาดนี้นะครับคอยติดตามกันนะครับว่า เราจะ ทำเสร็จแล้วจะเป็นแบบไหนสวยขนาดไหน
รอดูตอนเสร็จ
อ่าคอยดูตอนเสร็จคอยติดตามกัน นะครับ ใครที่ชอบสะสมเรือก็เข้ามาชมได้ส่วนใครอยากซื้อขายเรือก็เข้ามาชมได้นะครับ อ่าเราก็มีขาย เป็นบางลำ
ที่ขายก็คือจะซื้อมาขายครับ
<laughs> อ่าเป็นบางลำนะ
แต่ก็
ไม่ได้ขายทุกลำ
นี้ก็ตาของตากับยายก็เก็บไว้
อ่านี่ของตายายเก็บไว้นะครับ
มีเยอะเรือ
อ่า ไงก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ